ละครสั้นเรื่องน้องตัวแสบจะเป็นยังไงและไปรับชมกันเลย เฮ้ยได้เวลาตื่นแล้วไปแต่งตัวดีกว่า เฮ้ยแต่งตัวสิเอา โอเควันนี้ต้องไปทำงานด้วยใส่ชุดนี้แล้วกัน เฮ้ยต่อเมื่อตอนเช้าอ้ายได้เวลาตื่นแล้วไป แต่งอาบน้ำแต่งตัวดีกว่า ให้อาบน้ำแต่งตัวก่อนเก็บที่นอนก่อนอาบน้ำแต่งตัว เสร็จแล้ว ลงไปปลุก เอ่อลูกทารกดีกว่านี่ลูกนี่ลูกตื่นได้แล้ว ค่ะแม่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูตื่นนะเดี๋ยวแม่เปิดหน้าต่างก่อนลูกโอเคตื่นแล้วโอเควันนี้ใส่ชุดสีชมพูนะจ๊ะเย้ โอเคจะเออเดี๋ยวนะ ไปลูกเดี๋ยวเราไปนั่งดูทีวีกันนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนที่พี่เขาไปไอ้นี่เล่นข้างนอกเดี๋ยวเราจะไอ้นี่นะ กินข้าวโอเค อ้ายติ๊งติ๊งได้เวลาตื่นแล้วไปอาบน้ำแต่งตัวดีกว่า ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า อืมไปอาบน้ำดีกว่า มาอาบน้ำก่อนสิ อาบน้ำชูกชูกชูกตกตกจะลกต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 ก ตกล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 กตกตกตก อ้ายอาบเสร็จแล้วเช็ดตัวหน่อยดีกว่า เช็ดตัวก่อน จุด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  อาถูพื้นหน่อยสิ โอเค see you later มาแปรงฟัน ใส่ยาสีฟันแปรง สะอาดแล้ว ไอ้ไปแต่งตัวก่อนเด้อ แต่งตัวหน่อยสิ โอ้ยเสร็จแล้วเอาถือกระเป๋าออกมาทำไมเนี่ยโอ้ย เอาเก็บกระเป๋าเสร็จแล้ว ไอ้ไปทำอะไรดีอ้าวไปกินข้าวดีกว่า อ้าวเธออย่าไปยืนตรงนี้สิมาเดี๋ยวฉันจัดให้นะ เอาตรงนี้นะไม่เอาดีกว่าเอาตรงนี้ไอ้ไม่เอา เอาตรง ไอ้ไม่เอาไม่ได้เออตรงนี้แหละได้ละวันนี้กินคอนเฟกดีกว่าจะได้ไม่ต้องเย็นเกินไป อ่า อุ้ยเปิดทำไมทุกตู้เนี่ย หยิบคอนเฟก อาใส่ใส่รุ้งเลยเป็นไงล่ะ อ่ะไป เดี๋ยวอันนี้ มาใส่ นมมาใส่ปรึ๊ด โอเค อ่ะแล้วก็ไอ้นี่ต่อไปกิน อร่อย อ่ะต่อไปเราก็ล้างจาน อ่าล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 า อ่าเก็บกดปรึ๊ด เฮ้ย ไปเล่นข้างบนดีกว่ามาทำงานที่ครูสั่งการบ้านไว้ดีกว่าทำก่อนซิคิซี่คาปูชิโน่เอาเพลงมาได้ไงนะอ่ะทำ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 งานเลยเด้อ อาจจะข้ามห้องทำไมก็ไม่รู้ช่างมันเถอะนะคะทุกคน อู้ตอนนี้เป็นนาฬิกาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วแบบชุดก่อนแบบชุดแบบชุด แบบชุดนะครับแบบชุดแบบชุดแบบชุดนี่ผมจะต้องไปเปลี่ยนในตู้เสื้อผ้านะคะผมจะได้ รัด แต่งเสร็จแล้วนะคะไป ผมก็จะเปิดผ้าม่านนะคะผมก็จะทำงานอ่ะผมชมวิวหน่อยอ่ะปีที่นอนเลยนะคะอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเราก็ไปทำงานกันเถอะอ่ะไม่ต้องทำนะคะไปมาดูแต่ที่ผู้หญิงอ่ะไม่ทำงานแล้วดีกว่าอุ๊ย ลืมไปวันนี้เรามีเรียนออนไลน์เอ้ยไม่ต้องก่อน เดี๋ยวเราจะไอ้นี่นะ เอาขึ้นมาทำไมเอามาถูพื้นเอามาถูพื้นข้างล่างอ๋อเราลืมว่าเราจะมาทำความสะอาดทำความสะอาดปื๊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 ดเสร็จแล้วเอาไปเก็บก่อนนะ แหนมเบา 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 แหนมเบารอแล้วกันตอนเก็บโอเคเสร็จแล้วเปิดหนังสือรอนะ ตอน ฉันเอออันนี้อะไรนะจำไม่ได้เออช่างมันเถิด ตอนเรียนออนไลน์เสร็จเออ โอ๊ยน้องมาเล่นห้องฉันละทับหมดเลย นี่น้องมาเล่นห้องพี่ได้อย่างไรเอ้ยหนูไม่ลงนะแบะแบะแบะไปดีกว่าไปไปแบบไม่ได้น้องพี่กำลังเรียนออนไลน์โอ๊ยได้ รู้สึกว่า เล่นของเล่นเลยของเล่นเลยของเล่น หรือหรือหรือจะหรือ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  หรือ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 ฮ่า โอ๊ยแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดเนี่ย รีบทำดีกว่าตรึดตรึดตรึด ลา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  ลาลาแล้วลืมล่มเราออกมาเล่นโอ้ยตุ๊กตาที่ฉันสะสมน้องเอามาเล่นทำไมเนี่ยโอ้ยโพนี่ที่ฉันสะสมไปตั้งนานน้องเอามาเล่นอีกโอ้ บ้านนะไม่เป็นไรหรอกไม่ว่าและตุ๊กตาหมีกับตุ๊กตากระต่ายนี่แหละ สะสมตั้งนานมาเล่นของฉัน ไอ้ เกือบจริงๆเลยรีบเก็บต่อดีกว่าให้มันเรียบร้อยเหนื่อยจังเลยนอนดีกว่า ฟิว ของ ฟิว โอ้ยเรียนออนไลน์เสร็จแล้วรีบจดก่อนลบลบรีบจดรีบจด รีบจดลบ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 รีบจดรีบจด เออเสร็จแล้วลบก่อนลบก่อนลบเออก็เสร็จแล้วเสร็จแล้วเก็บก่อนนะครับเก็บเก็บเก็บ เก็บเสร็จแล้วนอนเลยนอนพักผ่อนสายตา ตอนนี้ก็ตอนมืดแล้วสินะ เราก็ไป พนอนโดนเราก็ไป พนอนนอน เนี่ยนอนได้แล้วนะจ๊ะ ฉันไปก่อนละ อ้าย นี่ลูกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ค่ะแม่ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นอนซะ โอเค see you later โอเคค่ะราราเสร็จแล้วเอาแม่ผมผ้าอีกเอาจะเอาเอาไม่เอาดีกว่าเออปิด ไปกันเถอะไป ให้ลูกช่วยโอ้เปลี่ยนชุดแล้วโอเคบ๊ายบายแล้วลูก โอ้ my god ลูกเล่นของมาทำมันไม่เก็บเนี่ยเห็นไหมฟ้ามืดแล้วได้เวลานอนแล้วนะจ๊ะ อ๋อ ตาย เปลี่ยนชุดเลยแล้วก็กระโดดขึ้นเตียงไปเลยเปิดเพลงอะปื๊ดตรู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  ไปฉันก็จะนอนเหมือนกัน ถอดหมวกถอดหมวกสิเออเปลี่ยนชุดก่อนโอเค เปลี่ยนชุดถอดหมวกถอดหมวกลืมลืมถอด โอเค ได้เวลานอนแล้ว ฟิว เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าฮะสนุกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe